ค่ะ วันนี้เราจะมาเสี่ยงทายนะคะว่า เราจะยกหินก้อนนี้ขึ้นนะคะ ว่าเราจะสอบแม่ฝ้ายผ่านไหม เราจะลองยกดู ถ้ายกขึ้นแสดงว่าผ่าน ถ้าไม่ยก ถ้ายกไม่ขึ้นแสดงว่าอาจจะครึ่งหนึ่ง เริ่มจาก ผ่านนะคะ ยกขึ้นอยู่รอบที่สอง ถ้าสอบแม่หนึ่งผ่าน ขอให้ยกหินขึ้นสาธุ ผ่านเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ ถ้าแม่เอิร์ธขอให้ผ่านนะคะทุกคน เราจะลองกันว่ารอบที่สามจะผ่านไหม ผ่านนะคะทุกคน ผ่านนะคะ
เอาเด้อกล่าวถึงท่านวิรูปักนาคใหญ่ในพญานาคนั้นคือท่านใหญ่กว่าฝูงความมาดมุ่งตั้งอยู่ในศีลเป็นวิรูปักมา